สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Cute Dogs ครับผม วันนี้ก็เล่นกับน้องเน่าทั้งวันเลยครับ วันนี้พ่องานยุ่งมากเลยครับ ที่ไม่ได้ออกไปข้างนอกเลยครับผม ก็นั่งเล่นกับน้องเน่าทั้งวันเนี่ยครับ อยู่ได้ทั้งวันกับน้องเน่าเนี่ย คือไม่ต้องมีอะไร ไม่ต้องมีของกิน ไม่ต้องมีอะไร สามารถที่จะ เล่นกับน้องเน่าได้ตลอดเวลาครับผม คือแบบเก่งมาก ดูดิ โอ้หักละหักละ เดี๋ยวที่ก็จะเป็นเวลา กินขนมของ ที่อ้วนนะครับ หักหมดละพังหมดละ นี่ครับ อ้วน อ้วน ได้เวลากินขนมนะครับ นั่งลงก่อนครับ มาเยี่ยมมา อ้วน อ้วนนั่งลงก่อนครับมาเร็วๆ อ้วน เฮ้ มาเร็วๆนั่งลง นี่เป็นเด็กดีมากครับวันนี้ ไม่มีกวนพ่อเลยครับผม นั่งเล่นอยู่คนเดียวทั้งวันเลยอ่ะ เป็นเด็กดีมาก ให้รางวัลหน่อย เดี๋ยวพ่อต้องรีบทำงานต่อแล้วครับ ค่อยๆกินค่อยๆกินนั่งลงนั่งลง โอเค นะ ค่อยๆกินค่อยๆกินยังมีอีกเยอะครับ พี่เขาซื้อมาให้อีกเยอะอยู่ แล้วก็ไปเล่นกับน้องเน่าต่อนะครับ เดี๋ยวสักพักพ่อจะเสร็จแล้วแหละ <coughs> นั่งลงนั่งลงนั่งลง โอเค ค่อยๆกินครับค่อยๆกิน นั่งลง <coughs> อืม อ่า อืมอืม อ่ะโอเค อีกชิ้นหนึ่งอ่ะชิ้นสุดท้ายแล้วก็ไปอยู่กับน้องเน่าต่อเดี๋ยวพ่อทำให้เสร็จก่อน แป๊บหนึ่ง <coughs> นั่งลงก่อน เออ อืมอ่ะโอเคครับผม ไป เล่นกับน้องเน่าต่อได้ไป ดูครับผมเป็นเด็กดีมากเลยวันนี้ว่านอนสอนง่ายมาก ดูครับ <laughs> โอเคครับผมขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับผมขอบคุณครับ